สำหรับเมียคนนี้
อืม อืม
ผมรับปากกับพ่อตาเขาไว้
ครับ
ผมจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด
โอ้โฮ
เขา
ตลอด สามสิบ กว่าปีเปล่า แต่งงานกันมาเท่าไรแล้ว?
สามสิบห้าปีไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลยเนาะ
อยากได้อะไรให้ทั้งนั้น
อืม เจ็บป่วยยังไงเต็มที่
เต็มที่
เยี่ยมมากเลยลุง สุดยอดมากนะ เก่งมากเลยนะ
ผม เมียคนเนี้ย
ครับ
ไม่รู้จักกันด้วย
อืม ตอนแต่งไม่รู้จักกันด้วยเนาะ
ไม่รู้จักพ่อแม่เขาจัดการให้
โอ้ ก่อนหน้านี้ก็รักษามาเยอะแล้วยัง หมดไปเยอะไหม?
โอ้เกือบแสนห้าเกือบแสนห้า
หมดไปเกือบ แสนห้า เหรอ?
ครับแต่ที่นี่หมดไม่กี่ตังค์
หมดไม่กี่ตังค์
หมดกี่ตังค์
แต่ผลลัพธ์โอเคไหม?
ผลลัพธ์โอเค
โอเคนะ
ผมพอใจที่นี่คุณหมอพูดว่า
อืม
ไม่จำเป็น ประหยัดเงินไว้จำเป็นจริงๆก็ฉีด
อืม ๆ
เนี่ยตรงนี้แหละ
อืม
ผมพอใจ
อือ ๆ
แต่ขอโทษที
ครับ
ถ้าไปเจอหมอบางคน
ๆ ครับ
โอ้ยต้องฉีดสิบเข็มสิบห้าเข็ม
อืม
นี่แหละ มันพาผมสะท้อนหัวใจว่า
อือ ๆ อือ ๆ
ต้องบังคับถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
อืมครับผม
นี่แหละ
ครับ ดีครับ คุณลุงคุณป้า สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้นะครับ คนไข้ คนไหนมาหาหมอวันนี้?
สำนวน
คนนี้มาหาหมอใช่ไหมครับ?
ครับผมเป็นคนพา
ค่ะ
คนนี้เป็นคนพามาใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ สำหรับคู่นี้เนี่ยน่ารักอย่างหนึ่งคือ คนที่โทรมาสอบถามเนี่ย คุณลุง
ครับ
นะ คุณลุงแกได้ข้อมูล แกเห็น เห็นเมียแกเนี่ยปวดเข่า
ครับ
ใช่ไหม เดินไม่ไหวเลยเดินปวดเข่า ก่อนหน้านี้ก็รักษามาเยอะแล้วยัง หมดไปเยอะไหม?
โอ้เกือบแสนห้าเกือบแสนห้า
หมดไปเกือบ แสนห้า เหรอ?
ครับทั้งนู่นเลยนะ
เออ ๆ ๆ ที่รักษา
ทั้งที่อื่นด้วย
อ่า ที่ไปฉีดโน่นฉีดนี่
แล้ว ครับแต่ที่นี่หมดไม่กี่ตังค์
หมดไม่กี่ตังค์
หมดกี่ตังค์
แต่ผลลัพธ์โอเคไหม?
ผลลัพธ์โอเค
โอเคนะ คุณลุงเนี่ยแกเป็น แกน่ารักมากเลย แกโทรมาสอบถามนะครับ โทรมาเองเลย
ครับ
มาถามเรื่องว่า เอ๊ะ มีการรักษาอะไร เห็นว่ามี
ครับ
เจาะเลือดมาแล้วเอาเลือดไปสกัดมาให้มันเป็นน้ำสีเหลือง ๆ คือไอ้ตัวเกล็ดเลือดแล้วฉีดในหัวเข่าที่นี่มีด้วยเหรอ
ครับ
เนาะ แล้วก็เลยโทรมาสอบถาม ถามละเอียดมากเลยนะว่า ขั้นตอนเป็นยังไง รักษาแล้วได้ผลยังไง ค่าใช้จ่ายเท่าไร
ครับ
นะ เราก็ นึกว่าคนที่พามา คนที่มารักษาเป็นผู้ชาย ไม่ใช่ แกพาเมียแกมารักษาเนาะ ดูแลดีมาก อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ผม สำหรับเมียคนนี้
อืม
ผมรับปากกับพ่อตาเขาไว้
ครับ
ผมจะดูแลเขาอย่างดีที่สุด
โอ้โฮ
เขา
ตลอด สามสิบ กว่าปีเปล่า แต่งงานกันมาเท่าไรแล้ว?
สามสิบห้าปีไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่เคยทะเลาะกันเลยเนาะ
อยากได้อะไรให้ทั้งนั้น
อืม เจ็บป่วยยังไงเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่ อื้อฮือ
ทำงานมา บางทีไม่เหลือผมก็ต้อง
อืม
จัดการ
เนี่ยนะครับคุณป้าก็วันนี้ก็มาฉีดเกล็ดเลือดนะครับนะ
ครับ
คือเราก็อธิบายให้เข้าใจแล้วแหละว่าเนี่ยเป็นอาการข้อเข่าเสื่อมนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าคนสูงอายุที่ยังไม่พร้อมจะผ่าตัดไม่ประสงค์จะผ่าตัดนะครับอยากจะอยู่ให้ดีขึ้นสบายเบาขึ้นนะครับนะเราก็จะต้องเลือกการรักษาที่ มันมีประสิทธิภาพปลอดภัยนะเห็นผล
แต่ผมพอใจที่นี่คุณหมอพูดว่า
อืม
ไม่จำเป็น ประหยัดเงินไว้จำเป็นจริงๆก็ฉีด
อืมอืม
เนี่ยตรงนี้แหละ
อืม
ผมพอใจ
อืมอืม
แต่ขอโทษที
ครับครับ
ถ้าไปเจอหมอบางคน
ครับ
โอ้ยต้องฉีดสิบเข็มสิบห้าเข็ม
อืม
นี่แหละ
อืมอืม
มันพาให้ผมสะท้อนหัวใจว่า
อืมอืม
ต้องบังคับถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
อืมครับผมครับ
นี่แหละ เนี่ยแต่ผมจะไม่ออกชื่อหมอ
จ้าจ้าไม่เป็นไร
เพราะว่ามัน
มันก็ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีแต่ผมขอชมที่นี่
เออครับ ครับครับ
เนี่ย
อืมนะก็อย่างที่บอกแหละคือเรากำลังรักษาเรากำลังคู่ต่อสู้ของเรามันคือความเสื่อมอ่ะคือของที่มันเสื่อมไปแล้วอ่ะ
ครับ
ทีเนี้ยนะเราก็ต้องเขาเรียกว่ารักษาให้มันสมดุลกัน
ครับ
ระหว่างค่าใช้จ่าย ระหว่างผลลัพธ์เนาะให้มันสมดุลกันไม่ใช่ว่า อัดแต่ของดีที่สุดโดยที่เราไม่ได้มองข้างหลังกลับไปดูว่า คนที่เขาชำระเงินหรือเขาจ่ายค่าใช้จ่ายเนี่ย เขาจะทำยังไงเนาะเพราะทุกอย่างทุกวันเนี่ยในแต่ละวันมีทุกค่าเลยค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟทุกอย่าง
ก็ที่นี่อ่ะ ที่การเงินเนี่ย
ครับ
เขาบอกลุงสู้ไหวเหรอค่ายาเม็ดละยี่สิบ
อืม
บอกจัดไปเลย
อืมอืม
ผมพูดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมบอกจัดไปเลย
อืมอืมอืม
ยาแก้ปวดจัดไป
อืมอืม
เท่าไหร่เท่านั้น
อืมอืมอืม
ตราบใดที่ผมพอทำงานได้
อืมอืม
ผมก็จะรักษาเมียผมลูกผม
ครับครับ
ลูกผมเป็นโรคลมะตอยนั้นนะ
โอ้
ผมก็รักษา
ครับ
เนี่ยแต่เขาเดี๋ยวนี้เขาหากินสองคนผัวเมียเนี่ย
โอ้ เออ โอ้ลุงเยี่ยมมากเลยลุง สุดยอดมากนะเก่งมากเลยนะ
ผมครับ เมียคนเนี้ย
ฮะ
ไม่รู้จักกันด้วย
อืมตอนแต่งไม่รู้จักกันด้วยเนาะ
ไม่รู้จักพ่อแม่เขาจัดการให้
โอ้แล้ววันนี้เป็นไงมั่งฉีดไปให้แล้วเบาลงไหมเฮ้ยนี่เย็นเลยนะ
เบา
ลุงจับดูดิ ตอน
เย็นเย็น
เมื่อกี้จับ
เย็นครับโหเย็นเชียบเลย
เนาะ เนาะเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ก่อนที่จะฉีดร้อนนะ
ครับ
ให้ให้จับดูร้อนเนาะนี่เย็นเลยนะ
ครับ ครับ
ออกฤทธิ์เร็วดีจังเลยเบาลงไหมครับคุณป้าในหัวเข่า
เบาเบา
เบาเหรอไหนลองลุกขึ้นยืนให้ดูหน่อยสิครับป้า
ต้อง
โอเคไหนลองเดินไปข้างหน้าครับเดินสิครับ โอ้ได้นะป้าเนาะ อ้าวเดินกลับมาเลยครับ
คล่อง
เดินคล่องกว่าเดิมนะเนี่ยตอนแรกยังต้องมายังต้องไอ้นี่อยู่เลย ยังต้องนี่อยู่เลยนะเออยังต้องไม้เท้าอยู่เลย
เออ ไม่ตึง
ไม่ตึงนะ
ค่ะ
อ่างั้นเชิญนั่งครับอ่ะมา
ก็นางมานโต้กับหมอวัด
โอเค ครับ
ลุงไปเถอะ
ครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับผมนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับสองคู่นี้ก็จริงๆผลลัพธ์เรื่องการฉีด พี อาร์ พี เราก็เห็นมานานแล้วแหละ แต่วันนี้ให้เห็นก็คือความความรักของของสองคนเนี่ยที่เขาดูแลกันอย่างดีเลยนะ อันนี้ผมชื่นชมมากเลย น้อยน้อยน้อยคนที่จะเห็นอันนี้ดูแลดีมากๆเลย เต็มที่เต็มที่ทุกอย่างเลย
ครับ
นะ มีการคะยั้นคะยอหมอด้วยว่าฉีดเมื่อไหร่เอาอีกเมื่อไหร่ หมอหมอต้องบอกว่าเอาเอาแค่พอดีพอดีพอนะ วันนี้เข้าทั้งสองท่านนะครับนะ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ อันแรกขอบคุณที่ไว้วางใจ แล้วก็อันที่สองขอบคุณที่เป็นตัวอย่างที่ดีดูแลกันอย่างดีเลยนะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ คุณลุงคุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ